สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงให้ระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องการเงินเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าค่ะ ช่วงนี้มีพลังงานบวกเยอะนะคะ แล้วก็มีไฟมากในการหาเงินหารายได้ และส่วนใหญ่รายได้ที่ได้มาก็มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความสามารถล้วนๆค่ะ ไพ่การงานเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ คุณรู้สึกเบื่อหน่ายไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ซึ่งจะทำให้คุณมองข้ามโอกาสดีๆที่มีอยู่ตรงหน้าไปนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อกับงานที่ทำ หรือมีความรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง อยากเปลี่ยนงาน อยากลาออกค่ะช่วงนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้า ไพ่บ่งบอกถึงการฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยค่ะ หายเจ็บหายไข้ ร่างกายดีขึ้นนะคะ เรื่องของความรักเป็นไพ่สิบไม้เท้า คนโสดทำแต่งานค่ะ ไม่สนใจหรือว่าไม่มีเวลาให้กับเรื่องของความรักเลย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ก็ทำงานเยอะนะคะ ทำงานมากจนไม่มีเวลาให้กัน แล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับความสัมพันธ์ที่ต้องแบกรับภาระทุกอย่างอยู่คนเดียวด้วย คุณควรเปิดใจพูดคุยกันเพื่อช่วยกันหาทางออกนะคะ อย่าเก็บความอึดอัดเอาไว้คนเดียวค่ะ แล้วความสัมพันธ์จะดีขึ้น